เฟี้ยวขนาดนี้พี่ๆไม่สนใจบ้างเหรอคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของ มายด์ ฟอร์ดออโต้ ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้นะคะมาอยู่กับรถที่โดดเด่นหล่อเท่แล้วก็จัดทรงนะคะ ชุดโหลด 2 นิ้วนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัว Everest Sport เดี๋ยวไมค์จะพามาดูเลยนะคะว่าคันนี้คือเราได้ตกแต่งอะไรไปบ้างสำหรับที่เห็นเด่นชัดพี่ๆก็เห็นอยู่แล้วเนาะว่าเราทำการ wrap สีนะคะ ก็คือจะ wrap เป็นสีเขียวนะคะในตัวรถ แล้วก็มาพร้อมกับสีดำนะคะ ครึ่งคันด้านบน ตัวนี้ก็คือจะทำให้รถดูดุแล้วก็ดูเด่นยิ่งขึ้น นี่เลย บอกเลยว่าสุลต่านคันนี้ไปถึงเชียงรายเลยนะคะ สำหรับนะคะชุดตกแต่งของเราก็จะเน้นนะคะ เป็นสีดำเงาทั้งหมด ก็จะเป็นชุดงานของวิกเตอร์ชุดงานของวิกเตอร์เราจะเพิ่มตัวม้านะคะ ในส่วนของตัวกระจังม้าสีเงินเข้ามา สำหรับไฟเนี่ยเป็นไฟ daylight อยู่แล้ว แต่ที่แปลกไปนะคะ เขาจะมาพร้อมกับไฟที่เรานะคะทำเป็นสีดำ smoke นะคะ ให้กับลูกค้าทั้งด้านหน้า และก็ด้านหลังทำให้รถดูดุยิ่งขึ้น มาพร้อมกับตัวกันชนนะคะ ที่เป็นชุดงานของวิกเตอร์ตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำเงาเช่นกัน โอ้บอกเลยว่าด้านหน้าดุขนาดนี้ ด้านหลังจะขนาดไหนสำหรับนะคะ ตัวยางที่เราเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นโตโยไทหน้ายาง 275 55 ขอบ 20 เป็นยาง RT ล้อของเขาก็จะขอบ 20 กว้าง 9 นิ้ว เป็นงานของ A Vampire นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ที่จัดชุดโหลดของเรานะคะ เราจะจัดเป็นชุดโหลด 2 นิ้ว ใช้เป็นโช้คของ Profender ด้านหน้าจะเป็น Queen Series ด้านหลังนะคะ จะเป็น Piggyback สามารถปรับได้ถึง 8 ระดับกันเลยทีเดียว แล้วก็มุมนี้เลยนะคะพลาดไม่ได้ในส่วนของตัวชุดปั๊มเบรกนะคะ ชุดปั๊มเบรกของเราจะใช้เป็นงานของ Brembo สีเขียวมะนาว ปั๊มหน้านะคะจะ 6 pot ด้านหลังจะ 4 pot มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ตัวจานด้านหน้า 410 ด้านหลัง 400 เนื้อจานของเขาจะเป็น high carbon ระบายความร้อนเนี่ยคือได้ดีมากๆ hub ของเขาจะเป็นอลูมิเนียมเกรด 7075 และเราก็สามารถเลือกที่จะทำสีได้ มาพร้อมกับผ้าเบรกนะคะ กูไกเนื้อเซรามิกผสมคาร์บอนสำหรับคันนี้ โชว์เบรกสีเขียวมะนาวได้เด่นมากๆ พร้อมกับรถสีเขียว และยังไม่พอนะคะ ด้านหลังของเรายังมาพร้อมกับตัวท่อคู่ HKS ปลายคาร์บอน ตรงรุ่นตรงจุดไม่มีตัดต่อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Ford Everest โดยตรง สวยเสียงนุ่มไม่ดังแล้วก็อัตราเร่งคือดีมากๆ เห็นไหมตัวไฟของเราอ่ะด้านหลังก็จะเป็นสีสโมกแต่ที่เพิ่มเติมมาไมค์จะใส่เป็นตัวคาดหลัง Everest แบบมีไฟ ตัวนี้ให้กับลูกค้าด้วยก็คือดุ ไปอีก สำหรับในส่วนของตัวกันชนด้านหลังก็ยังเป็นชุดงานของวิกเตอร์เราก็ยังคงทำเป็นสีดำเงาเช่นกันสำหรับนะคะ Everest Sport คันนี้เขาก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 170 แรงม้า 405 แรงบิดนิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์นะคะ อัตโนมัติ 6 สปีด ก็เป็น Everest ที่ขายดีมากๆสำหรับตัวนี้ เสริมสีสันให้กับตัวรถคือได้ลงตัวที่สุดแล้ว สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจรายละเอียดการตกแต่งรถยนต์ฟอร์ดหรือโปรโมชั่นรถยนต์ฟอร์ดก็สามารถติดต่อไมค์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ